คนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้อ้าว วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาเล่นเกม Murder Mystery 2 กันอีกแล้วนะครับ โอเคมาเลย ผมจะให้ทุกคนดูว่าแมปนี้เป็นไงเพราะรอบที่แล้วผมไม่ได้ว่ายน้ำเลย เย้ดำน้ำอึ๊บฆาตกรไม่เห็นหรอกอึ๊บโผล่หัวอึ๊บอึ๊บดำต่อ โอเคนะครับทุกคน รอบนี้ก็จะเป็นรอบถ่ายคลิปในโทรศัพท์ของผมรอบแรกนะครับ อุ้ยทุกคนเจอฆาตกรอุนั่นเป็นนายอำเภอซะด้วยสิทำไง <laughs> ผมปีนไม่ได้ ผมปีนไม่ได้ ไปเลยพวก ผมดำน้ำผมมีแผนฮึบตบหัวผมติดผมติดยิงไม่โดนเย้โอเคนะครับทุกคน มาเลยปิดเสียง โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีว่ารอบต่อไปผมจะได้เป็นอะไรนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้รู้แล้วว่าผมจะได้เป็นนายอำเภอนั่นเอง yes มาดูกันว่ารอบนี้ใครจะเป็นฆาตกรนะครับ มาเลย รอบที่แล้วผมเป็นฮีโร่รอบนี้นายอำเภอไม่แปลก โอเคทุกคนอย่านะอย่ามาโอ้โอ้โอ้ไม่ทุกคนเขาปามีดใส่ทุกคนไม่เหลือสักคนแล้วผมอาจจะโผล่หนีไปพวกไม่เขาฆ่าทุกคนไปหมดเลยโหไม่เหลือใครสักคนแล้วผมไม่เหลือมีแค่สองฝั่งนี้แหละทุกคนที่เขาจะโผล่มาได้ ผมแค่ต้องลุ้นว่าเขาจะโผล่มาฝั่งไหน ทุกคน เฮ้ย ว้าว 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 อู้ ว้า ทุกคน <coughs> ผมโดนปามีดใส่ โอเคทุกคน มา ผม ต่อไปมาดูว่า ผมจะได้เป็นอะไรนะครับ ทุกคน ไปละกันเลย ทุกคนรอบนี้ผมได้เป็นฆาตกร โอเคนะครับทุกคน มารอบนี้เราจะแฝงตัวแบบเงียบๆ ไม่มีการมีซุ้มมีเสียงแน่ๆ มาผมจะดัก ผมมาผมเป็นผู้บริสุทธิ์ จะไม่มีใครสงสัยในตัวผมใช่ไหม ผมคงไม่น่าสงสัยหรอก ผมดูดีขนาดนี้ โอเคทุกคนมา เนี่ยผมเนียนขนาดนี้เนี่ยทุกคน ท่าจะไม่เนียนแล้ว ลาลาลา ไปขึ้นไปกันเถอะ ไปไปไป ว่ายน้ำอยากดำน้ำอยากดำน้ำ อ้าว โอ้ ผมอุตส่าห์แค่อยากเต้นด้วย มาผมเต้นกลางนี้เลยดีกว่า เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ ผมยังไม่เปิดเผยตัวตนเฮ้ย เย้ เย้ ฮึบจ้ะฮึบ ฮึบปั๊บปั๊บปั๊บจ้ะ ฮึบ ทุกคน ฟับ มาไม่มีทางรอดอ่ะยังรอดด้วย หายตัวกัน ตอนนี้ทุกคนเหลือใครอีกเนี่ย แล้วถ้าดูจากท่าทางทุกคนคนคนนั้นน่าจะเป็น sheriff ด้วย ผมไม่น่าเต้นปล่อยให้เขาหนีไปเลย ผมเดาว่าเขาน่าจะ AFK นะครับ แล้วใครอีกเนี่ยทุกคน ผมคิดไม่ออกแล้ว ผมไม่เจอใครเลยนะ ผมเดาว่าเขาน่าจะอยู่ชั้น2กันนะครับ เพราะชั้นแรกผมไม่เจอใครแล้ว แล้วผมต้องไปชั้น2อ้าวหมดเวลา มาโอ คนอยู่ไหนไม่ใช่เขาดำน้ำอยู่ใต้นี้โอ้ อ้าว อยู่ใกล้ตัวผมแต่แรกเลย โอเคนะครับคนในรอบนี้ผมก็ได้เป็น murder ไปแล้ว รอบต่อไปผมจะได้เป็นอะไรกัน มาผมเลือกด่านก่อน โอเค มาเลือกอันนี้ดีมากทุกคน ไปดูกันเลยว่าผมจะได้เป็นอะไรกัน เย่ ไปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้มาผมจะได้เป็นอะไร ผู้บริสุทธิ์ชัดเจน ผมไปหนีแล้ว ผมหนีแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว ผมซ่อนตัว ลาก่อน อู้ เฮ้ยแต่ทุกคน ผมจะผจญภัยให้ทุกคนได้เห็น การผจญภัยนี้ ทุกคนจะไม่รู้สึกเสียดาย ผมจะไปผจญภัยให้ทุกคนได้เห็น ว่าฆาตกรคือใคร เราจะชนะไหม ผมว่าผมคิดผิด น่ากลัวทุกคน ผมไม่กล้าเก็บอะไรแหละ เก็บ ใคร แล้วถ้าผมเข้าไปบู๊ ทุกคนผมยังละโอ้โหโอ้โหมาโอ้เห็นแล้วใครเป็นเรารู้แล้วพวก ผมซ่อน จึ๊บ ทุกคน มาเลยคุณผู้หญิง มา คุณทำอะไรกับพวกพ้องของฉัน คุณหนีไปก่อน หนีไป ว้าว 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 ไม่เหลือเลย คุณผู้หญิงสู้ๆคุณผู้หญิง โอ้โห แล้วยังเหลือเบคอนด้านหลัง ผมตัดไปตอนจบเลยดีกว่าดีไหมทุกคน มาผมตัดไปเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคทุกคน มา อีก2ตาสุดท้าย เรา ทุกคนมาดูกันนะครับว่าอีก2ตาสุดท้ายผมจะได้เป็นอะไรกันมาดู กันเลย แต่จริงๆผมไม่ได้เห็นด่านนึงนานมากแล้วเนี่ย แต่ผมไม่รู้จำชื่อแมปไม่ได้ เรียกว่าอะไรอะ เหมือนห้องประชุม โอเคทุกคนตัดไปเลยดีกว่า มาทุกคน ด่านเดิมผู้บริสุทธิ์ รอบนี้ผมจะไม่แตกต่างจากเดิมทุกคน มาเฮ้ยผมจะแตกต่างกว่าเดิมไม่ใช่ไม่แตกต่างกว่าเดิม ผมจะ หลบซ่อน เฮ้ย มีเสียงคนฆ่ากันอีกแล้ว เดี๋ยวรอบนี้ผมจะ ไปเหมือนเดิมแหละ <laughs> อู้รอบนี้เสียงอยู่ไกลซะด้วย แต่เสียงยิงอยู่ไกลมาก โอ้โหวิ่งมากันแบบนี้มันหมายความว่าอะไรโอ้โหทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะอาจจะไม่มีใครตามมาก็ได้ โอ้โหมีเลย <laughs> มีดผ่านหน้าผมไปเต็มๆไปหลบซ่อนเนี่ย ดูจากสภาพผมน่าจะต้องทำแบบนี้สินะ เพราะ sheriff ก็ไม่รอดแล้ว โอ้โห ไม่เหลือเลยนะ ทุกคน น่ากลัวมาก ผมกะจะกระโดดข้ามหัวแต่ฆาตกรแต่ฆาตกรดันยังไม่เข้ามา มาทุกคนรอบสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันเลยว่าผมจะได้เป็นอะไร มาดำน้ำก่อน ไป เงี้ยว ไปกันดูกันเลยนะครับ ไปเลย เฮ้ยแต่ทุกคนก่อนรู้ ผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีการเคลื่อนไหวของน้ำตรงนี้ทุกคน มาต่อไปกันเลยนะครับ อู้รอบสุดท้าย ฆาตกรสองรอบวันนี้ทุกคน สุดยอด ฮึ อ้าวฮึ ชึบ ฮะฮะ ฮึ โอ้โหทุกคน รัวๆวันนี้ โอ้โห ผมดูด้านนอกดีกว่าเดี๋ยวอยู่ดีมีใครมาปุ๊บผมตาย ว้าว นี่แหละผมไม่น่าไว้ใจ โอ้ มาเลย รอบสุดท้ายขอมัน มาทุกคน ยังเหลือคนอีกเยอะเลย โอ้โห โอ้โห ว้าว เหลือใครอีกเนี่ยทุกคน มันควรหมดได้แล้วไหมทุกคน เยอะมากแล้วนะ รอบสุดท้ายมันสุด เฮ้ยเจอแล้ว เย้ ผมชนะด้วย โอเคนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าสมมุติใครชอบให้ผมเล่นในโทรศัพท์หรือชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบายเย้